แม็กสิบสองนัดเนี่ยโอ้โหกระแทกอยู่นั่นเนี่ยต้องกระแทกปึ๊กปึ๊กปึ๊กอย่างเงี้ยไม่รู้จะทำสปริงมา หนักเกินครับ หนักเกินนะครับถ้าบรรจุสักสิบนัดอย่างเงี้ยนะครับ ผู้หญิงนี่ควรจะใช้รีวอลเวอร์ลูกโม่ครับลูกโม่ ยี่ห้อสมิธ บรรจุห้านัดลำกล้องสองนิ้วแค่นั้นพอครับแล้วก็จะเอาโครงเบาก็ได้นะครับ โครงเบาเนี่ย สนับมือจะเอาไปทำไมแล้วลูกให้ข้าตำรวจเขาจับว่าเป็นอาวุธนะหนูพกสนับมือเนี่ยมึงไปพกด้ามค้อนซะดีกว่าอีก ด้ามค้อนยังพอออกตัวได้หนูจะพกสนับมือเนี่ยหนูไปพกด้ามค้อนหรือพกค้อนไปเนี่ย หรือพกไขควงยาวๆไป พกสิ่วไปยังพออ้างกับตำรวจได้ว่าผมเป็นช่างไม้ นะครับ